แน่นอนนะครับคำสั่ง Align ก็เป็นอีกหนึ่งคำสั่งที่สำคัญมาก Align เนี่ยนะครับมันรวมเอาคำสั่ง move แล้วก็คำสั่ง rotate เข้ามารวมอยู่ในตัวของมัน ดังนั้นเวลามันย้ายชิ้นงานมันสามารถหมุนชิ้นงานไปตามรูปแบบที่เราต้องการได้ คือง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆน้องๆอยากจะให้ฝึกคำสั่งนี้ให้คล่องเพื่อเอาไปปรับใช้กับหน้างานต่างๆนะ ก่อนอื่นนะครับดาวน์โหลดในส่วนของแบบฝึกหัดบทที่ 4.20 ขึ้นมานะครับแล้วก็ลองทำตามวิดีโอนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกเข้ามา ก็สมัครเข้ามาได้นะครับ รายเดือนแค่ 35 บาท มีโปรแกรม AutoCAD หลักๆ ที่สอนอยู่รวมถึงอีก 5 โปรแกรมนะครับที่มีสอนในห้องเรียนนะครับ แล้วก็มีมากกว่า 12 คอร์สเรียนแยกย่อยด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับ กับสมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์ เดี๋ยวไปดูวิดีโอในส่วนของเทคนิคการใช้งานคำสั่ง Align กันครับ
AL หรือว่า Align นะครับผมทดลองพิมพ์ AL กด Enter นะครับ คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวา แตะจุดที่ 1 ลากเมาส์มาใส่จุดที่ต้องการแท็ก คลิกจุดที่ 2 ลากเมาส์มาใส่จุดที่ต้องการแท็ก คลิกขวากดปุ่ม Yes ซูมลงมาดูนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานก็จะถูกหมุนมาในลักษณะนี้ Align เป็นการใช้งานรวมนะครับ คือไม่ต้องหมุนชิ้นงาน แล้วก็ไม่ต้อง rotate ชิ้นงาน ชิ้นงานจะมาวางยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย นี่คือคำสั่ง AL หรือว่า Align นั่นเองนะครับ